ใช้เวลาในการขึ้นรูปขนมปังเพื่อพักรอบสุดท้ายก่อนอบนานมาก ตั้งแต่ลูกแรกจนถึงลูกสุดท้ายใช้เวลา ยี่สิบ นาที เราควรจะจับเวลาพักรอบสองพร้อมกันใช่ไหมคะ อ่า พี่เอฟมีวิธีการสังเกตแบบนี้นะครับ ถ้าลูกแรกจนถึงลูกสุดท้ายนะครับ เราขึ้นรูปจนเสร็จลูกสุดท้ายแล้วเนี่ย ขนมปังลูกแรกยังไม่มีอาการว่าจะโตขึ้นมาแต่อย่างใดนะ หรือว่าโตนิดหน่อยอะไรเงี้ย พี่เอฟแนะนำว่าให้ใช้เวลาพักรอบที่สองพร้อมกันนะครับ โดยเริ่มจับเวลาหลังจากที่เราขึ้นรูปลูกสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าหลังจากที่เราขึ้นรูปลูกสุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกแรกเนี่ยโตขึ้นไปกว่าลูกสุดท้ายเยอะพอสมควรนะครับ พี่เอฟก็แนะนำให้แบ่งเป็นสองชุดนะครับ เป็นการแบ่งครึ่งจำนวนโดนะครับ แล้วก็จับเวลาเป็นชุดแรกกับชุดที่สองนะครับ ชุดแรกก็คือ เป็นชุดที่เราขึ้นก่อนนะครับ แล้วชุดที่สองก็คือเป็นชุดที่เราขึ้นหลังนะครับ แบ่งเวลาพักออกเป็นสองช่วงนะครับ อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไว ไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ แอท ไซน์ The Taste Catcher แล้วพบกันนะครับ